ครับผมตอนนี้ 10:41 น.ที่แหลมแท่นบางแสนระดับน้ำ 2.4 นะครับผมระดับน้ำกำลังลงแล้วก็จะลงไปเรื่อยๆประมาณช่วงบ่ายโมงกว่าๆก็จะลงต่ำสุดในรอบเช้านี้นะครับผมแล้วก็จะขึ้นมาช่วงบ่ายก็จะขึ้นสูงสุดในช่วงประมาณเย็นๆแล้วก็จะลงอีกทีนึงในช่วง ค่ำๆนั่นเองนะครับผมวันนี้วันศุกร์นะครับผมมีถนนคนเดินที่บางแสน แหลมแท่นนะครับผมเลยสวนสาธารณะ ตรงแหลมแท่นไปเล็กน้อยนะ ช่วงนี้เขาเก็บทุ่นลอยน้ำที่ ฟรีโซนตรงหาดบางแสนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปชะโงกดูตรง ปลายหาดบางแสนกันนิดนึงก่อนที่จะ มาหาซื้ออะไรกินแถวๆเซเว่นนี่เอง สวัสดีนะครับคุณคนของฉัน by PP เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงปลายหาดบางแสนกันสักเล็กน้อยนะครับผม วันนี้ใครที่มาบางแสนก็คงจะ ได้ สัมผัสกับ น้ำเริ่มเขียวแล้ว <laughs> จะดีหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้วันศุกร์นะครับผมมีถนนคนเดิน เดินเลยโค้งนี้ไป สวัสดีครับน้องขวัญ คาดว่าเป็นน้องเราหมดแหละในเนี้ย <laughs> ไม่มีใครแก่เกินเราแล้วมั้ง ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเล่นตรง ไปเล่นทำไมไม่ใช่ไปชะโงกดูดีกว่า แดดมันร้อนแล้ว ตอนเช้าตื่นมาสายเพราะทำงาน ช่วงเช้าแล้วก็เลยนอนอีกที ช่วงดึกๆก็เลยตื่นมาสายเลยนะครับผม สวัสดีนะครับคุณอาร์ตอาร์ตแวะมาทักทายครับผม เดี๋ยวผมจะรีบวิ่งไปดูปลายหาดบางแสนแล้วก็รีบวิ่งกลับมาซื้ออะไรไปกินแล้วก็ทำงานหน้าคอมเช่นเคยนะ เรากำลังจะเดินไปที่ปลายหาดบางแสนนะครับตอนนี้อยู่ตรงแหลมแท่นล็อกที่3หรือล็อกที่4นี่แหละ เดี๋ยวช่วงเย็นเขาคงกางเต็ม steam กันนะวันนี้ก็กางกันแบบ นิดๆหน่อยๆก่อนเพราะว่าตรงโซนแหลมแท่นนี้ผู้คนค่อนข้างจะน้อยกว่าตรง หาดบางแสนครับตอนนี้หาดบางแสนเขากางเต็มพิกัดแล้วเนี่ย แต่ว่า ตั้งเมื่อวานนะเมื่อวานเขาเก็บทุ่นลอยน้ำไปแล้ว ทุ่นลอยน้ำน่าจะไม่เหลือให้ ไปเดินเล่นกลางทะเลกันแล้วนะ เพราะว่าเมื่อวานคลื่นมันค่อนข้างแรงนะครับผม คลื่นแรงมาวันสองวันเห็นบอกมรสุม เข้า ฤดูร้อน มาเยือนกันแบบเต็มตัวแล้วนะครับจากประกาศของกรม อุตุนิยมวิทยา ร้อน ร้อนทุกวันแน่ตอนนี้ ปกติมันก็ร้อนอยู่แล้วนะหนาวมาเป็นกระปิดกระปอย ขึ้นสู่ช่วงเวลาที่ น้ำเริ่มขุ่นๆมาแล้วนะครับผมพร้อมกับลมมรสุม ดูเงียบดีจัง คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตรงนู้นล่มกลางเต็มพิกัดแล้วนะ เลยไม่มีจุดหมายเลยไม่มีอะไรนะทุ่นลอยน้ำให้เราเดินไปเลย ปกติเดินทุ่นลอยน้ำก่อนเดินกลับอะไรประมาณนี้แต่ว่า ไม่มีทุ่นลอยน้ำก็ดีไม่ต้องเดินไปไกลนะ นี่นะครับหาดบางแสนในยามนี้น้ำลงแล้ว น้ำลงรอบเช้าจะลงต่ำสุดก็ประมาณช่วงบ่ายโมง แล้วก็จะขึ้นอีกแล้วรอบหนึ่ง ขึ้นมาก็ประมาณนี้แหละ ไม่ได้สูงมาก ช่วงนี้ก็จะพอมีหาดทรายให้ เดินเล่นกัน น้ำใสไหมครับมันน้ำเริ่มจะ ไม่ใสแล้วนะครับผม เราจะพามาดู มันเริ่มจะเขียวๆนะ เห็นไหม เขียวๆขุ่นๆมีฝุ่นผสม <laughs> โดยเฉพาะตรงริมฝั่งนะมันจะเป็นเลนเป็นโคลนผสมกันอยู่นะ ต้องโซนแหลมแท่นนะ ทำไมเขาไม่เก็บทิ้งเนี่ย ใครมาเลดี้ตรงนี้กินหมดหรือยัง โอ้โหยังไม่หมด เราตั้งไว้ตรงนี้แล้วจะมากินต่อหรือไง ขอถือวิสาสะเก็บไปทิ้งหน่อยเจ้าของ คงไม่ว่าอะไร เดี๋ยวนะขอเอาไปทิ้งก่อน ใครมาเรดี้ตรงนี้ น่าจะกินแล้วลืม ถือว่าพามาเดินดูใกล้ๆริมทะเลตรงนี้กันด้วยดีกว่า บรรยากาศเบาๆนะครับผมแต่มันก็ร้อนนิดๆอยู่นะ นั่งไปสักพักน่าจะ แดดแผดเผา ขอเททิ้งตรงนี้ก่อนนะ อากาศเป็นไงบ้างครับวันนี้มันร้อนๆอบอ้าวอยู่นะ ดูดิลมไม่ค่อยพัดเท่าไหร่นะครับผมช่วงนี้ พร้อมกับแดดเปรี้ยงๆต้องนั่งในร่มนะ หรือว่ามีเก้าอี้แบบนี้ตรงนี้เป็น free zone นะครับมีสามารถหาเก้าอี้หา ผ้าใบอะไรนะเก้าอี้ผ้าใบมาตั้งมาวางกันได้ ไปฝั่งนู้นวันนี้ก็เลยตึกตัวนั้นไปตึก บางแสนรอยัลบีชตรงเนี้ย ตึกเนี่ยขาวๆเนี่ย ก็จะเป็นโค้ง ตรงถนนคนเดินบางแสนนะครับผมเดี๋ยวก็จะไปถนนคนเดินบางแสน อันนี้ โรงแรม S2 วันนี้ก็ ผู้คนยังไม่ค่อยเยอะแยะนักน่าจะตอนเย็นมั้งเพราะว่าวันศุกร์เนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละเป็นช่วงที่คนกำลังเยอะแยะ เดี๋ยวพาลงไปดูใกล้ๆน้ำกันอีกทีหนึ่งเราว่าจะไม่ไปใกล้น้ำนั่น แต่ต้องไปหน่อยละ นี่รอยลากอะไร อ๋อน่าจะเป็นการเก็บขยะในช่วงเช้า ดูสิน้ำทะเลจะ ใสไหม ใกล้แล้วใกล้ไม่ใสแล้วนะครับผม พอให้เล่นได้อยู่หรอก แต่ถ้าให้ดูใสๆมันต้องโซนที่ลงเล่นไม่ได้ <laughs> โซนที่ลงเล่นไม่ได้นั้นมันจะใส ตรงนี้มันค่อนข้างทรายเป็นค่อนข้างดำๆนะมันก็เลยดูไม่ค่อยใสเพราะว่าพื้นทราย มันผสมฝุ่นผสม โคลนดำๆมา สำหรับใครที่มาวันนี้นะครับผมไม่มีทุ่นลอยน้ำให้ลงเดินเล่นแล้วนะ เขาเก็บไปแล้วนะเมื่อวาน จำได้ไหมเราปกติเราจะไปเดินทุ่นลอยน้ำกัน ถ้ามาตรงนี้ตอนเที่ยงก่อนที่จะไปซื้ออะไรกินที่เซเว่นเราก็บอกเดี๋ยวจะมาเดินทุ่นลอยน้ำก่อนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้ไม่มีทุ่นลอยน้ำให้เดินแล้ว วันนี้ก็คงโผล่มา เล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปลงในเพจบางแสนแหลมแท่นวันนี้ก่อน ก็เดี๋ยวใครที่อยากดูช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับก็ จำชื่อ House Studio บางแสนไว้ ถ้าจะมาบางแสนลองปัดมาดูช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะผมจะไลฟ์กับทุกวันนะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศของท้องทะเลบางแสนว่าเป็นเช่นไรน้ำใสไม่ใส ผู้คนมากน้อยเพียงไรนะครับผมก็มา ทัศนาพาชมกันได้ สวัสดีนะครับลุงแก้วมานี่ผมก็พร้อมกลับทันทีนะครับผมอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวจะละลายไปกับบรรยากาศที่ตลบอบอวนไปด้วย PM 2.5 เดี๋ยวผมจะชแวบ ถ่ายรูปไปลงในเพจสักเล็กน้อย เดี๋ยวช่วงเย็นพามาดูใหม่นะ ช่วงที่ พระอาทิตย์ตกดีกว่า แดดจะได้ไม่ร้อนนะครับผม สบายนี้นะครับสบายดีครับผม เห็นรถบัสเปล่าเห็นรถบัส รถบัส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 มาเมื่อวานหลายคันแล้วนะครับ วันนี้ น่าจะยังไม่เข้ามา มาแล้วท่านเปาท่านเปามาแล้วเราก็จะไปแล้วนะท่านเปาเราจะไปหาข้าวกินแล้ว ท่านเปามาปั๊บเราไปเลย ตามคอนเซปต์นะครับผม ไปแล้วท่านเปา เดี๋ยวช่วงเย็นมาอีกทีนะครับผมสำหรับเที่ยงนี้ ราตรีสวัสดิ์จะบ้าเลย